บอกให้ขยันออกอาวุธนะครับเตะซ้ายต่อยซ้ายนะครับโอ้โหแต่ว่านี่แหละครับมันจะมีจังหวะออกหรือเปล่านะครับเพราะว่าถึงตัวตลอดแล้วตอนนี้ทางด้านของเข็มเพชร มีหมัดนำไปก่อนออกแข้งแล้วก็จะปล้ำในตีเข่าแต่วงในเนี่ยดูว่ายังไม่ชัดเจนนะครับ
ยกที่แล้วเนี่ยแห่ขันหมากไปแล้วนะครับยกนี้มาสู่ขอครับเดินเข้าหาเลยครับเข็มเพชรโอ้โหโดนศอกโดนศอกมีย่อหน้าหรือเปล่าย่อหน้าหรือเปล่าแล้วก็โอ้โหดูครับ
โอ้นับเลยครับกรรมการอุ้ยแตกด้วยครับโอ้โห
โอ้โห
โอ้ยแผลแผลใต้ตาด้านขวาแผลยาว แผลยาวด้วยครับ ลำบากแล้วครับเข็มเพชรไฟที่แล้วก็แตกไฟนี้ก็แตกแล้ว มาเลยครับฉมวกเพชร
ดูว่าแตกเยอะด้วยนะครับโอ้โหดูเลือดทะลักออกมาแล้วครับตอนนี้
โอ้
เอาละครับไม่สนแล้วตอนนี้เข็มเพชรแตกแล้วนะครับต้องพยายามจะเดินเบียดเดินลุยเช็คบินแล้วแต่จะทำได้หรือเปล่านะครับเพราะว่าฉมวกเพชรนี่มั่นใจแล้วตอนนี้
อือ
คล้ายๆกับศอกงัดทัดมาลาครับสั้นๆได้ใจความครับโอ้โหตาบวมแล้วก็แตกใต้ตาเลยครับ แต่ว่าทีนี้บ้าเลือดแล้วครับเข็มเพชรครับต้องเดินเลยครับต้องเดินเลยครับเร็วขึ้นครับโอ้โหเจอศอกอีกแล้วครับ
โอ้
ตีเข่าขวาสองครั้งครับตีอีกทีหนึ่งเอา
อ่าแผลยาวด้วยนะครับแล้วไปโดนนับอีกครับเสี้ยววินาทีนี่ครับแม่ไม้ muaythai ครับอันตรายทุกวินาทีจริงๆครับ อ่ะตอนนี้ดับเครื่องครับดับเครื่องชนครับเข็มเพชร โอ้โห
แข้งซ้ายนี่ออกสวยนะครับทางด้านของฉมวกเพชรพอพอประชิดตัวมานี่บวกศอกเลยเอาละครับดูครับวงในนี่ก็อุ้มไว้ทำให้ทางด้านของเข็มเพชรนั้นทำอะไรได้ไม่เป็นชิ้นเป็นอันครับ
เลือดไหลเยอะด้วยนะครับ พยายามจะตีครับ แต่ว่า ดูจังหวะไล่แขนของฉมวกเพชรพยายามจะสอดขึ้นบนครับไม่ให้มวยเข่าขึ้นบนเอาละครับแต่ว่าแต่ว่าอย่าไปรับเยอะอย่าไปยืนตัวแข็งนะครับตอนนี้เข็มเพชรเริ่มจะตีได้บ้างครับเอาละครับเริ่มจะขย่มมีศอกยัดเข่าเข้าไป เอาเอาอย่านะครับอย่านะครับฉมวกเพชร
เอาละครับโดนเข่าก็ไปกระทำท่าจะตัวแข็งเหมือนกันครับฉมวกเพชรตอนนี้เข็มเพชรนี่เริ่มได้ใจแล้วครับเบียดเบียดอย่างเดียวแล้วนะครับทางด้านของเข็มเพชรปล้ำในชวนทะเลาะแล้วครับรู้นะครับว่าถ้าเดินช้านี่ก็เสียเปรียบครับเพราะตัวเองนั้นมีแผลแตกด้วย
บอกแล้วว่าอย่าไปกระตุกหนวดเสือครับโอ้โหไหลแรงขึ้นมาเหลือเกินครับตีเข่าขวาตีเข่าขวาท้องลำตัวครับเจอศอกสับมาไม่สนใจครับแทงเข่าซ้ายตีเข่าขวาโอ้โหตีตามเสียงเชียร์บนล็อกเลยครับ
โอ้ตอนนี้ฉมวกเพชรโดนบ้างครับโอ้โหเร้าใจ
ตีครับยกนี้ครับขีดเส้นใต้ไว้ดีๆเลยครับแทงเข่าซ้ายเข็มเพชรในเกมของตัวเองนะครับพยายามเล่นในเกมของตัวเองครับ
คนได้นับนะครับแต่ออกอาการไม่ดีเลยครับช่วงปลายยกที่ผ่านมา อ่ะยังตีอยู่ครับอาชีพหลักอยู่แล้วนะครับนี่ประเภทตียันเช้าตียันเช้าครับเอาละครับขวางไว้ตี โอ้ยฉมวกเพชรแม่โดนโดนเข่าแล้วทำท่าตัวงอตัวแข็งเหมือนกันครับ
เอาละครับเรียกว่าลูกวงในเนี่ยตอนนี้เข็มเพชรเห็นช่องเห็นทางแล้วครับนี่เลยครับเบียดเข้าไปขวางเข้าไปแทงโอ้โหฉมวกเพชรนี่โดนเข้าไปเยอะๆทำท่าไม่ดีทำท่าจะตัวแข็งเหมือนกันแล้วครับตอนนี้ท่านรองนี่เฮกันกระหึ่มเวทีแล้วครับ
เอาให้ซอดแจ้งไปเลยครับเอาให้ซอดแจ้งไปเลยครับ
อ้าว
นักมวยข่าวปอดใหญ่ปลายแรงจากสุรินทร์ครับเดินเข้าหาต่อครับเข็มเพชรเดินเข้าไป
โอ้
เดินเข้าไปครับตีแทงเข่าขวาครับโอ้โหแหลมเฟี้ยวเลยแทงขวาอีกทีนึงมีเหลี่ยมเข้ามาช่วยเหมือนกันครับฉมวกเพชร
โอ้โหคนได้นับแต่ว่าตอนนี้อาการมวยตอนนี้ไม่ค่อยจะสู้ดีเท่าไหร่ครับฉมวกเพชรโอ้เข็มเพชรแกแหมเอาแรงมาจากไหนครับเอาแรงมาจากไหนครับเอาขวางไว้ขวางไว้ตีไปเรื่อยวงในวงในตีไปเรื่อยครับเอาฉมวกเพชรต้องต้องโต้นะครับรับแบบนี้ไม่ดีครับเจอมวยเข่าเลื้อยแบบนี้ไม่ดีครับ
นี่แหละครับจอมพลิกล็อกตัวจริงนะครับทางด้านของเข็มเพชรบอกแล้วครับว่าหลายต่อหลายครั้งตกเป็นรองนี่พอมาเรื่องนี้ผ่านเอาเลยครับตัวแข็งหรือเปล่าครับฉมวกเพชรโดนเข้าไปชุดนี้โอ้ยเอาไม่สนแล้วครับเข็มเพชรเบียดอย่างเดียวปล้ำอย่างเดียวครับตอนนี้ถึงตัวตลอด
แบบนี้แฟนๆถามเลยครับตอนพักยกฉมวกเพชรนี่ลืมศอกไว้ที่มุมหรือเปล่าครับโอ้โหแล้วมาดูครับพอมาเล่นเกมวงในโอ้โหแรงขึ้นมาดีเหลือเกินเลยครับเข็มเพชรครับ
โอ้โห
กรรมการจับแยกออกมาก่อนออส
แม่ นึกว่าจะจบยกสามครับ ยังไม่จบนะครับตอนนี้ยังไม่จบครับยังเดินยังเดินขย่มอยู่เข็มเพชรขย่มอยู่ครับโอ้ตอนนี้ฉมวกเพชรมาโดนหักล้มไปอีก เอาละครับอะไรก็เกิดขึ้นได้ครับนี่แหละครับศึกยอด muaythai ทางช่องห้าโดยทีมงานเพชรยินดีอะไรก็เกิดขึ้นได้ครับ
จะพลิกหรือไม่พลิกครับคู่นี้มาแล้วครับเร่งเร่งเข้ามาโอ้โห ตีเป็นการใหญ่เลยครับทางด้านของเข็มเพชรชุดนี้ฉมวกเพชรยืนตัวแข็งไม่ได้ต้องโต้นะครับต้องพยายามโต้ครับเอาละครับสถานการณ์ตอนนี้นี่ถือว่าเบียดคู่ขี้สูสีอีกครั้งแล้วครับ
สมศักดิ์ศรีมวยคู่เอกเหลือเกินครับโอ้โหใกล้ๆหูกระซิบมาเลยครับเหมือไหนเหมือกันครับโอ้โหเบียดเหลือเกินห้าสิบ
โอ้
ห้าสิบครับเข็มเพชรเดินเข้าหาต่อหมายวงในครับเอาคอมาเอาคอมาครับแทงได้ไม่ได้ครับตั้งกำแพงขวางเอาไว้ฉมวกเพชรโอ้ยกำลังเข้าได้เข้าเข็มหมดยกเสียก่อน
มา เอาละครับแต่ว่าทางด้านของเข็มเพชรมีอยู่แผนเดียวอยู่แล้วนี่แหละครับเตะขวานำไปก่อนโอ้โห แข้งขวาก็ออกสวยๆฉมวกเพชรไม่ยอมแล้วนะครับตอนนี้พยายามจะโต้ด้วยแข้งซ้ายวงในวงในนี่แหละครับจะเป็นตัวตัดสินหรือเปล่านะครับเพราะว่าโอ้โหเข็มเพชรที่พอล็อกได้ตีได้นี่ทำได้ดีครับ
ต้องปรบมือให้เลยนะครับทั้งคู่ครับทั้งเข็มเพชรแล้วก็ฉมวกเพชรครับ โอ้โหสู้กันได้สมศักดิ์ศรีอ่ะวงในตั้งไว้ก่อนฉมวกเพชรพยายามจะตั้งแต่จะเจอขวางตีได้ไหมตีได้ไหมอ่ะกรรมการแยกก่อนเห็นว่ามันยังตีกันไม่ชัดเจนนะครับ
อ่าไม่ชัดเจนก็ต้องแยกนะครับตอนนี้ทางด้านของเข็มเพชรพยายามเบียดเข้าไปฉมวกเพชรก็มีเตะซ้ายแทงซ้ายโต้นะครับยกนี้นี่ดูว่าออกมาออกอาวุธนะครับไม่รับอย่างเดียวเอาละครับเตะแล้วก็คาไว้ขวางไว้ครับเข็มเพชรเข็มเพชรพยายามจะเร่งปั้มในปั้มในเป็นการใหญ่โอ้ยสถานการณ์เบียดกันเหลือเกินครับถึงตอนนี้
เอา ลุ้นให้ลุ้นให้เต็มที่วิชิตมาเองวิชิตลูกมาซ่อนมาเองแม่แต่ไปโดนนับนี่ที่ไอ้มวยมาโอ้ยแต่ยัดแข้งไปอีก โอ้โหนี่แหละครับความมันความเร้าใจต้องอย่างนี้เลยทีเดียวให้ท่านได้ชมนะครับ ยอด muaythai รักรีโวนะครับ โดย ซี พี เจริญโภคภัณฑ์อาหารจำกัดมหาชนดรพงศ์วิเศษไพฑูรย์แล้วก็จะซื้อโตโยต้าต้องมองไปที่เคมอเตอร์ทั้งหมดยี่สิบเอ็ดสาขานะครับศูนย์ สอง หก หก สอง หก ห้า ห้า ห้าจากโตโยต้าเคมอเตอร์ครับ
เอาละครับโดนนับไปก่อนในยกที่สามนะครับแต่ว่าปลายยกสามในยกสี่ทำได้ดียกห้าจะเร่งทันหรือเปล่านะครับทางด้านของเข็มเพชรเพราะว่ายกนี้ฉมวกเพชรเองก็ดูว่าพยายามที่จะออกแข้งโต้แล้วก็มั่นใจด้วยตอนนี้เป็นงานหนักของเข็มเพชรนะครับต้องเร่งให้หมดก๊อกไปเลยครับ
เอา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 อีกแล้วครับเอาอีกแล้วครับแม่พอโดนแล้วเหมือนจะออกอาการอีกแล้วครับล็อกมาตีเอาล็อกมาตียัดเข้าไปครับ โอ้โห เหมือนจะเงียบไปแล้วครับยังไม่เงียบสนิทครับตอนนี้
โอ้โหไฟที่แล้วเนี่ยอัดฉีด
โอ้โห
เจ็ดหมื่น นะครับมุมน้ำมุมแดงครับมุมแดงอัดฉีด เจ็ดหมื่น ไฟนี้น้องจะเอาเท่าไหร่น้องบอกมาเลยครับ แต่ตอนนี้พอแล้วครับตอนนี้พอแล้วครับต่างคนต่างพอแล้วครับ
ต่างฝ่ายต่างมั่นใจนะครับโดยทางด้านของเข็มเพชรนี่โดนนับไปก่อนนะครับในยกที่สามแต่ว่าปลายยกสามและยกที่สี่นี่โอ้โหเหมาครับได้ชัดๆเนื้อเนื้อครับแล้วก็ยกห้านี่ก็ออกมาทำได้ดีนะครับในขณะที่ฉมวกเพชรก็พยายามโต้เหมือนกันในยกที่ห้า
แบบนี้อยู่ที่กรรมการด้านล่างสามท่านแล้วนะครับมีปรวัตรแขกสินธรวิสุทธิ์ยิ่งอุปการแล้วก็ณรงค์นามวงครับสามท่านชอบแบบไหนครับครบห้ายกลุ้นไปพร้อมๆกันครับ ลุ้นครับ กรรมการชี้ขาดนะครับกรรมการเกิกไกลเกาเกี้ยงครับเดินหยิบไปคะแนนครับ
เอาละครับจะออกมุมไหนนะครับแดงหรือน้ำเงินครับตอนนี้ก็ถือว่ายังบีบหัวใจเหลือเกินครับ
ลุ้นครับ โอ้โหสุดๆครับ
เอาละครับท่านสุดท้ายครับหันทางไหนครับ ไปทางเสมอโอ้โห
โอ้
เสมอกันนะครับมีอีกภาคแน่ครับคู่นี้
โอ้โหหันแดงด้วยนะครับหันไปแดงก่อนด้วยนะครับเสมอกันครับ เข็มเพชรกับฉมวกเพชรเสมอกันไป